สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงาม นี่บ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมาออกเลาะ ตลาดนะพี่น้องเนาะตลาดงัวตลาดควายตลาดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมือก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ตาเสามาลัดแจงลัดหุงเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องออกมาเลาะมันแล้วบ่ครับ โอ้ครับผม เบิ่งบรรยากาศตาเสาพี่น้องคลิปแรกแหกหมานคลิป ลัดแจงลัดหุงยังมืดอยู่เลยพี่น้องตีห้าเกือบหกโมงแล้วยังมืดอยู่เบิ่งบรรยากาศ อันนี้คือหน้าตลาดพี่น้องรถเป็นจอดทั้งสองฝั่งทางพี่น้องยาวอาลาเลยพี่นี่คาดว่าสิคึกคักแฮงพี่น้องวันนี้เพิ่นอันนี้คือปั๊มพีทีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะปั๊มกับรถจอดหลายเต็มไปเลยในห้อยรถมาจอดพี่น้องมื้อนี้ผมมาแต่เช้าก็ยังจอดรถไกลย่างกันเป็น ไกลแล้วพี่น้องย่างกันเป็นกิโลพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักแฮง มื้อนี้ราคางัวสิเป็นจั่งใดคอยชมในคลิป อ่า แรกเนาะของบ้านสว่างงัวงามอันนี้ถือว่าคลิปพิเศษพี่น้องคลิปอ่าเปิดบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องรับชมตาเช้าเป็นจั่งใดในห้อยเพิ่น อ่าจอดรถไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยในข้างถนนพี่น้องเนาะตลาดนัดบ้านเชียงหวางก็ มาง่ายๆพี่น้องผู้ใดอยากมาเลาะมาชมบรรยากาศอยู่ตลาดอีหลี ว่าตลาดเพิ่นซื้อขายกันจั่งใดมาเลาะชมเบิ่งพี่น้องถ้ามีเวลาเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่ไกลจากตัวเมืองยโสธรทางไปเสลภูมิเนาะพี่น้อง ออกจากตัวเมืองยโสธรมาไปเสลภูมิก็ประมาณห้ากิโลออกจากตัวเมืองมาพี่น้องเลยบิ๊กซีมาบ่โดบ่ไกลพี่น้อง เลยบิ๊กซียโสธรมาบ่ไกล อยู่ติดถนนใหญ่ ถนนแจ้งสนิทพี่น้อง เส้นทางยโสธรร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะนี่ บรรยากาศหน้าตลาดนัดพี่น้อง รถหลายแฮง คาดว่าสิคึกคักคาดว่า งัวควายมาจากทุกสารทิศพี่น้องจังหวัดยโสธรจังหวัดบ่ใหญ่แต่ว่าตลาดเพิ่น ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งของภาคอีสานเฮาพี่น้อง คนมาหลายงัวควายเข้าหลาย แต่ละมื้อนี่ หลายพี่น้อง นะ นี่คือหน้าตลาดจอดรถ หลายหม่องพี่น้องจอดตาม สองขอบทางแล้วก็จอดหน้า หน้า อ่าหน้าตลาดแล้วก็ข้างตลาดพี่น้องนี่ พาชมเนาะพี่น้องเนาะพาชมบรรยากาศ นายฮ้อยก็กำลังเอามาเรื่อยๆแล้วรถเข้าเรื่อยๆพี่น้อง เพิ่นเปิดให้เข้า ตะเช้าเลยพี่น้อง อ่าเปิดให้เข้าตั้งแต่พุ่นละตีสี่พุ่นละแต่ว่าหมู่บ้านนี่ยามแลง เพิ่นจะเปิดสี่โมงแลงพี่น้องสี่โมงแลงจะเปิดให้เข้าตลาดวันจันทร์สี่โมงแลงเพิ่นเปิด ให้เข้า แต่ว่ายามมื้อเช้านี่เปิดแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะเปิดแต่เช้าเพิ่นมาบริการแต่เช้าเลยในสนามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่เบิ่งบรรยากาศถ่ายทำเบิ่งบรรยากาศพุ่นรถรอคิวเข้าตลาดหลายเด้พี่น้อง รถรอคิวเข้าตลาดหลายหลายนายฮ้อยเพิ่นก็มาซื้อมาขายมาถามราคากันอยู่รถก่อนพี่น้องขึ้นรถล่ะพี่น้องเนาะ ขึ้นรถซื้อขายกัน อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องได้ ติดตามข่าวนะพี่น้องเนาะรับชมอ่าความเคลื่อนไหวของตลาดต่างๆตลาดบ้านชาติขอนแก่นนะพี่น้องอ่าเวียดนามเพิ่นก็ซื้อรถเอ้อซื้องัวซื้อควายจังซี่ล่ะนำรถแล่นนำรถน่ะพี่น้องเนาะแล่นนำรถ อ่ะแล่นนำรถก็ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุ ในช่วงเดือนที่แล้วพี่น้องเดือนที่แล้วบ่โดน แต่ว่าระยะหลังมาก็เลยเบาๆจักหน่อยแต่ว่าก็ยังมีอยู่พี่น้องยังแล่นนำรถเกาะรถขึ้นซื้อขึ้นขายกันเพราะว่า อ่า ซื้อได้ก่อนราคาก็จะถูกนะพี่น้องเนาะอ่ะ นี่รถนี่เพิ่นมาขายข้าวโพดบดพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเฮาใส่บริการเพิ่นนะพี่น้องเดือนละสี่สิบ ห้าสิบสอบอ่ะสอบละสี่สิบห้าบาทครับสอบละห้าสิบบาทแล้วแต่ชนิดนะพี่น้องมีสองชนิดชนิดหวานกับชนิดธรรมดา อ่าราคาก็ต่างกันอ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะตาเช้า พาพี่พาน้องย่างเลาะหน้าตลาดก่อนก่อนเข้าไปในตลาดเพราะว่า อ่าในช่วงนี้ นายฮ้อยเพิ่นก็หัวแต่เอาลงรถนะงัวควายลงรถก็บ่บ่ทันสะดวกปานใดล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ทันสะดวก เพิ่นบ่ทันสะดวกให้เราไปสอบถามไป ซักถามข้อมูลเพิ่นกำลังวุ่นวายอยู่กับ อ่างัวควายเพิ่นอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่เฮาสิไปสอบไปถามก็เกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกแหละเว้าง่ายเนาะพี่น้องก็เลยถ่ายทำหน้าตลาดให้เบิ่งก่อนพี่น้องเป็นถือว่าเป็นคลิปพิเศษกันเนาะพี่น้องเนาะทางตลาดก็มีสินค้ามาขายหลายพี่น้องสินค้ามาขายหลาย สินค้าผลไม้ต่างๆ พวกเสื้อผ้าต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง กำลังเข้าหลายพี่น้องกำลังเข้าหลายแหย่กันเข้าแล้วพี่น้องเนาะ นายสนามเพิ่นก็มาบริการ ค่าบริการถ้าผู้ใดอยากเอางัวเอาควายมาค่าบริการก็ผมเห็นเพิ่นเก็บตัวละยี่สิบบาทพี่น้อง ตัวละยี่สิบบาทรถบ่เจ็บบ่เอาค่ารถเอาค่างัว ตัวละยี่สิบบาทประมาณนั้นพี่น้องเนาะแล้วก็มาซื้อมาขายกันถ้าได้ซื้อได้ขายกันอยู่ตลาดเพิ่นก็เฮ็ดใบซื้อขายให้ใบละสี่สิบบาท อ๋อเลอะอ้าวใบละยี่สิบบาทคือกันพี่น้องใบละยี่สิบบาทคือกันประมาณนั้นเด้ประมาณเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันชัดเจน อ่า ชมบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คาดว่าฝนสิบ่ตกอีกแล้วพี่น้องเนาะฝนขาดช่วงมาอยู่ประมาณ อ่า สี่ถึงห้ามื้อแล้วพี่น้องเนาะก็ถือว่าพื้นที่พื้นดินแห้งแล้วพี่น้องย่างง่ายแล้ว อ่ะย่างง่ายแล้วมื้อนี้บ่ได้ใส่บูทผมก็บ่ได้ใส่บูทมา แต่ว่ามาตลาดนี่รองเท้าอีแตะบ่แนะนำเด้อพี่น้อง อันตรายมากเลยรองเท้าแตะงัวควายมันหลายแล้วก็เวลาเราย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่ามันจะถอยมาเหยียบยามใด ต้องใส่รองเท้าอย่างน้อยผ้าใบล่ะพี่น้องเนาะ รองเท้าผ้าใบรองเท้า อ่าบูทอ่าใส่มาเพื่อ ให้ ความปลอดภัยเราเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยยาวเด้อพี่น้องยาวฮอดบิ๊กซีพุ่นเด้อพี่น้อง ยาวเรียงกันเข้ามา นี่คันใดแล้วแล้วเพิ่นก็ไปจอดอ่าไปจอดตามถนน จอดรอรับงัวรับควายเข้าขึ้นอ่า ฮ้อยเวทก็มาเลาะซื้อคือกันแสดงว่ามื้อนี้ฮ้อยเวทบ่ได้มาฮ้อยเวทเพิ่นเลาะซื้ออยู่นำ ถนนคือกันลัดซื้อแล้วพี่น้องเนาะได้ราคาถูกก็ไปขายต่อในตลาดอันนี้คือวิถีของนายฮ้อยเพิ่นพี่น้อง นายฮ้อยลางคนเพิ่นก็ไปซื้อนำบ้านเนาะพี่น้องเนาะหาเลาะซื้อนำบ้านลางคนเพิ่นบ่สะดวกซื้อนำบ้านเพิ่นก็มาลัดอยู่ตลาดซื้อก่อนเข้าตลาดเนี่ยเลยได้แล้วเพิ่นก็ ไปนี่ในตลาดพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้อง มาเปิดคลิปเปิดหัวอ่าคลิปก็คงเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้อ่าเดี๋ยว มันสิสายก่อนสิเข้าไปในทางในก่อนพี่น้องได้เวลาแล้วครับสวัสดีครับ